สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็ทักทายน้องๆหนูๆนะครับ ระดับชั้นป .4 พบกับครูต้อมอีกเช่นเคยนะครับคุณครูพรชัย พิกุลนะครับ วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับในเรื่องของวัสดุและอุปกรณ์ในการวาดภาพนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 62 นะครับ เปิดหนังสือในหน้าที่ 62 ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของเรื่องวัสดุนะครับ และอุปกรณ์ในการวาดภาพนะครับนักเรียนครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะไปเรียนรู้ในส่วนของนะครับ เกี่ยวกับอะไรครับนักเรียนครับ ครับ เกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยครับ ไปกันเลยครับ
สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีได้ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีมีอะไรบ้างนะคะ สไลด์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับความหมายของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีนะคะ ก็คือหมายถึงเครื่องมือที่ช่วยสร้างสรรค์ผลงานภาพวาดระบายสี ได้แก่พวกกระดาษ ดินสอ ยางลบ พู่กัน จานสี สีประเภทต่างๆ เป็นต้นค่ะ ค่ะ ในการวาดภาพระบายสีนะคะจำเป็นจะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี และอุปกรณ์แต่ละชนิดนั้น จะมีวิธีการเก็บดูแลรักษายังไง เพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์นั้นสามารถใช้งานได้ยาวนานและคงทนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชนิดที่ 1 ก็คือดินสอนะคะ ดินสอเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพหรือร่างภาพนะคะ ซึ่งดินสอเนี่ยเขาจะมีระดับความเข้มของไส้ดินสอนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนใช้ดินสอ HB นะคะ ในการวาดภาพระบายสีเนี่ย สีที่ได้อะจะมีเป็นลักษณะเป็นสีอ่อน เมื่อเราวาดลงไปบนกระดาษ เนื่องจากว่าไส้ดินสอของเขาจะมีความแข็ง ดินสอ HB ก็คือดินสอที่นักเรียนใช้ในการเขียนหนังสือนั่นเองค่ะ ซึ่งดินสอประเภทนี้เนื่องจากมันมีความอ่อน เขาก็นิยมใช้ในการร่างภาพก่อนระบายสีนะคะ ต่อมาดินสอประเภทต่อมาก็คือพวกดินสอ 2B ที่มีความเข้มระดับ 2B ไปจนถึง 6B หรือดินสอประเภท EE นะคะ ดินสอประเภทนี้นะคะ เมื่อนักเรียนขีดลงไปบนกระดาษ จะให้สีที่มีความเข้ม เนื่องจากว่าไส้ดินสอของเขามีความอ่อน เพราะฉะนั้นดินสอประเภทนี้เนื่องจากมันมีความเข้ม เขาก็เลยใช้ในการตัดเส้นหรือแรงเงานั่นเองค่ะสำหรับวิธีการเก็บรักษาดินสอนะคะ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชนิดที่ 2 ก็คือยางลบนั่นเองค่ะ ซึ่งยางลบนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการวาดภาพระบายสีที่เราไม่สามารถขาดได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะในการร่างภาพนั้นนะคะ กว่าเราจะได้รูปที่ต้องการนะคะ ก็จะต้องมีการลบอีกอยู่หลายครั้ง เพื่อเอาเส้นที่ไม่จำเป็นออก ซึ่งยางลบที่นิยมใช้ในการวาดภาพระบายสีก็คือเป็นยางลบเนื้ออ่อนที่มีสีขาวค่ะ สำหรับการดูแลรักษายางลบนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำความสะอาดโดยใช้นิ้วของเรานี่แหละค่ะ เอาสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่ตัวยางลบออก จากนั้นก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาอุปกรณ์ชนิดที่ 3 ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีก็คือกระดาษนั่นเองค่ะ ซึ่งกระดาษนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการวาดภาพระบายสี ซึ่งกระดาษแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่น กระดาษที่มีความหนา 80 แกรมนะคะ กระดาษประเภทนี้ใช้ในการวาดเส้นด้วยดินสอหรือสีไม้ค่ะ ต่อมากระดาษที่มีความหนา 200 แกรม หรือเรียกว่ากระดาษ 100 ปอนด์นะคะ ซึ่งครูคิดว่านักเรียนคงรู้จักกระดาษ100 ปอนด์นะคะ ซึ่งกระดาษประเภทนี้นะคะ มีทั้งที่เป็นผิวเรียบและผิวหยาบนะคะสำหรับกระดาษ100 ปอนด์ที่มีลักษณะเป็นผิวหยาบนะคะ เหมาะสำหรับวาดภาพระบายสีด้วยสีน้ำ สีโปสเตอร์ หรือสีชอล์กเป็นต้นค่ะ และสำหรับการดูแลรักษานะคะ ในการดูแลรักษากระดาษ นักเรียนไม่ควรจะเก็บด้วยวิธีการหักพับหรืองอ เพราะว่าจะทำให้กระดาษเสียรูปทรงหรือยับนั่นเองค่ะ 4 ดินสอสีหรือสีไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งดินสอสีหรือสีไม้นี้นะคะ จะมีคุณสมบัติคล้ายดินสอตรงที่ว่าสามารถใช้ในการเขียนและระบายสีได้ และสามารถผสมสีโดยการระบายทับกันค่ะ และที่พิเศษเลยนะคะ จะมีสีไม้บางชนิดนะคะ ที่ระบายลงไปบนกระดาษแล้ว สามารถใช้พู่กันจุ่มน้ำไปแต้มทำให้เกิดการผสมสีกันได้ค่ะสำหรับการจัดเก็บสีไม้หรือดินสอสีนี่นะคะทำได้โดยการเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ เก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ 5 สีเทียนนะคะ สีเทียนเนี่ยจะมีลักษณะของเนื้อสีผสมอยู่กับไขค่ะ ซึ่งลักษณะของสีเทียนนี่นะคะ จะเป็นแท่งคล้ายชอล์กและเมื่อเราระบายสีเทียนนี้ลงไปบนกระดาษนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีไขเคลือบอยู่ที่กระดาษ มีความเงาค่ะ และคุณสมบัติพิเศษของสีเทียนก็คือ สามารถกั้นน้ำไม่ให้ซึมผ่านได้ค่ะ วิธีการเก็บดูแลรักษาก็คือ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็เก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ 6. สีชอล์กค่ะ สีชอล์กเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับสีเทียน แต่ว่าสีชอล์กเนี่ยจะมีปริมาณเนื้อสีมากกว่าทำให้ภาพที่ระบายด้วยสีชอล์กเนี่ยนะคะ จะมีสีสันที่สดใสมากกว่าสีเทียนนะคะสำหรับวิธีการเก็บรักษาก็คือหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้เก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ 7. สีน้ำนะคะ สีน้ำเนี่ยจะมีคุณสมบัติโปร่งใส ในการใช้สีน้ำนะคะ เราจะใช้น้ำเป็นตัวผสมค่ะ และในการเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดฝาหลอดสีให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อย 8. สีโปสเตอร์ค่ะ สีโปสเตอร์นะคะ มีคุณสมบัติทึบแสงค่ะ และเวลาใช้นะคะ ก็ต้องมีการผสมน้ำเช่นเดียวกับสีน้ำนะคะ และในการผสมน้ำก็คือผสมในปริมาณที่เหมาะสม ไม่เหลวไม่ข้นจนเกินไป เพื่อที่จะทำให้สีที่ระบายเสร็จเนี่ยมีความเรียบเนียนค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ก็คือเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดฝาสีให้สนิท แล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันการแห้งของสีค่ะ 9. สีเมจิกนะคะ สีเมจิกเนี่ยสามารถใช้เขียนหรือระบายสีก็ได้นะคะ ซึ่งในการใช้สีเมจิกในการระบายนะคะ ควรใช้สีอ่อนก่อน แล้วตามด้วยสีเข้มนะคะ ซึ่งในการเก็บรักษาเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้รีบปิดฝาทันทีนะคะ เพื่อป้องกันสีแห้ง แล้วก็นำไปเก็บเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ 10. พู่กันนะคะ พู่กันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมสี และระบายสีพวกสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ค่ะสำหรับการดูแลหรือเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ล้างขนพู่กันให้สะอาด แล้วก็ลูบปลายขนนะคะ ให้เรียบแหลม ทิ้งไว้ให้แห้งและนำไปเก็บนะคะ และในการเก็บนะคะ ควรวางพู่กันให้ปลายพู่กันนะคะ ชี้ขึ้นเหมือนดังในรูป หรือวางไว้ในกล่องนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้ปลายพู่กันบิดงอค่ะ 11. จานสีค่ะ จานสีนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แบ่งสี เมื่อเทสีออกมาจากหลอดหรือขวดนะคะ แล้วก็ใช้ในการผสมสีด้วยค่ะ ซึ่งจานสีนะคะ จะมีช่องอยู่หลายช่องนะคะ เพื่อใช้ในการผสมสีนั่นเองค่ะ และในการเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะ เป็นสไลด์สรุปเนื้อหาเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อตะกี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาสรุปเนื้อหาเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการระบายสีประกอบไปด้วย 1. ดินสอนะคะ ดินสอเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพหรือร่างภาพค่ะ 2. ยางลบนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการลบเส้นที่ไม่จำเป็นค่ะ 3. กระดาษเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนะคะ ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี และ ต่อมาก็คือเป็นพวกสีนะคะ ได้แก่พวกสีไม้ สีเทียน สีชอล์ก สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีเมจิกนะคะ ซึ่งสีต่างๆพวกนี้นะคะ เป็นจะช่วยในการเพิ่มสีสันให้กับรูปภาพของเราค่ะ และ 10 พู่กันนะคะ พู่กันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการระบายสีพวกสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ค่ะ 11 จานสีนะคะ จานสีเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแบ่งสีหรือผสมสีนั่นเองค่ะ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเนื้อหาในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพนะครับนักเรียนครับ หากเรานะครับเลือกที่จะวาดภาพหรือสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกวัสดุให้ถูกกับนะครับให้ถูกต้องนะครับกับลักษณะของงานที่เราจะสร้างสรรค์เพื่อผลงานนะครับที่ออกมาจะได้มีความสวยงามนะครับและก็ถูกหลักนะครับในการวาดภาพนะครับตามองค์ประกอบศิลปะนะครับสำหรับการบ้านนะครับงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนวันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือเรียนนะครับหน้าที่ 66 67 นะครับหน้าที่ 70 71 และหน้า 74 ครับนักเรียนครับ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยและก็ส่งเข้าในไลน์กลุ่มนะครับอย่างเช่นเคยเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับครูก็จะรวบรวมเก็บคะแนนไว้ให้นักเรียนนะครับสำหรับคนที่ส่งแล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับครูก็จะเช็คคะแนนทุกคนนะครับที่ส่งมาในไลน์นะครับครูตรวจทุกชิ้นงานนะครับนั่นคือหน้าที่ของลูกนะครับในส่วนของ การส่งงานตรงต่อเวลานะครับก็จะมีในส่วนของคะแนนจิตพิสัยให้นักเรียนด้วยนะครับสำหรับนักเรียนที่ส่งงานกันเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับรักษานะครับสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับในช่วงของสถานการณ์โควิด นะครับขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับส่งงานตรงต่อเวลานะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอ จบเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนครับได้ความรู้กันมากเลยใช่ไหมครับ นั่นเลยครับนั่นคือความรู้ที่จะติดตัวเราไปนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนฝึกฝนนะครับในการวาดภาพนะครับได้เนื้อหาจากที่ครูสอนไปแล้วนะครับเราก็ควรที่จะหมั่นฝึกฝนนะครับการวาดภาพศิลปะนะครับเป็นประจำอยู่ทุกๆวันเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาฝีมือของเรานั่นเองนะครับครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนทุกคนนะครับมีความตั้งใจและก็พร้อมที่จะพัฒนาฝีมืองานของตัวเองให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับแล้วก็อย่าลืมในส่วนของงานที่ครูมอบหมายให้ด้วยนะครับวันนี้ครูลาไปก่อนนะครับขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย